มาแล้วรีไซเคิลเช้านี้นะครับนะครับได้มาเต็มรถจักรยานเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ซื้อมาอยู่หกร้อยกว่าบาทนะนะครับนี่เลยโอเคนะครับได้มาหกร้อยกว่าบาทนะหกร้อยแปดสิบบาทเนาะเนี่ยเกือบเจ็ดร้อยนะแค่นี้ครับสองถุง ถุงหน้านี่โลละร้อยกว่านะฮะร้อยยี่สิบถุงหลังนี่โลละหกสิบ power เขียวอ่ะเดี๋ยวมาดูกันของในนี้นะฮะ ของในถุงโอเคอ่ะเดี๋ยวแกะกันก่อนนะครับ นี่หน่อย นี่เลยนะครับเนี่ยในถุงเนี่ยให้ร้อยกว่าเนาะเพราะว่ามันมี นะครับชิปเยอะนะชิปตัวที่ยิ่งขาละเอียดเยอะราคาจะเยอะนะราคาจะดีนะฮะร้อยอัพนะครับ โอเคนะครับไม่ค่อยสว่างแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวไปดูถุงข้างหลัง นะครับถุงแรกถุงเล็กนี่มีแต่อย่างนี้นะครับได้มาโลกว่าโลสามขีด นี่เลย โอเค ถุงนี้ถุงนี้ถุงนี้ power เขียวโลละหกสิบซื้อมาแค่โลละหกสิบมาส่งที่บ้านเจ็ดสิบนะนะครับถ้าไปเอาก็ถูกลงหน่อย นี่เลยโอเคอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูสักตัวนะครับถ้ามีลูกเหลืองนะครับอ่ะดูสว่างสว่าง โอเคนะครับนี่นะครับเหมือนกันหมดเลยทั้งถุงเลยนะครับถ้ามีลูกเหลืองแบบนี้แบบนี้ไหนอะนู่นนู่นนู่นลูกเหลือง นะครับลูกเหลืองแบบนี้แล้วก็มีตัว C ขยะนะครับแล้วก็เป็นเขียว เขียวสองฝั่งเนาะนะครับมันก็จะได้เยอะนี่มีชิปด้วยนะ นะครับ มีเขียวสองฝั่งนะโอเคนะครับก็จะได้เป็น power เขียวนะหลัก ร้อยนะนะครับโอเค ครับ ก็ ท่านใดมีสินค้าแบบนี้ก็มาส่งขายกันได้นะครับฝากกดถูกใจติดตามกันไว้นะครับ สวัสดีครับ นี่เลยโอเคเดี๋ยวเรามาเทียบกันนะว่าถ้าเราเอ่อ เราได้กำไรเท่าไหร่นะครับนี่นะครับวันนี้เราก็มาดูนะครับตัวนี้ เจ็ดจุดแปด นะนะครับตัวนี้ เจ็ดจุดแปด นะครับ เจ็ดจุดแปด นะครับ power เขียวอันนี้บอร์ด ตีเป็นบอร์ดเราเตอร์นะครับโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งจุดสาม นะครับ หนึ่งจุดสาม นะครับนี่ หนึ่งจุดสาม โอเคนะครับรวมมาแล้วนะครับก็เที่ยวนี้ก็ ขี่รถไปนะครับ จักรยานนะก็ประหยัดหน่อยถ้าเป็นน้ำมันก็แย่นะ นะครับแย่ นะครับเพราะว่า ได้รวมยอดแล้วบอร์ด power เขียว เจ็ดจุดแปด เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บอร์ดเราเตอร์หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคูณ หนึ่งจุดสาม ได้หนึ่งศูนย์สี่แปดนะ หนึ่งพันสี่สิบแปด กำไร สี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับถ้าเอารถ เก๋งไปนะครับ เอารถใหญ่ไปนี่ก็โดนไปร้อยหนึ่งก็เหลืออยู่สามร้อยนะครับ ก็รีไซเคิลนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เที่ยวหนึ่งเราก็ได้สองร้อย สามร้อยนะเช้านี้นะครับ โอเค เป็นรายได้เสริมกันนะครับ ฝากกดถูกใจติดตามกันไว้นะครับ ท่านใดทำรีไซเคิลนะครับ เป็นแนวทางครับผม